ที่ไปได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ห่วงอยู่แล้วเพราะเรารู้ว่าใครเป็นของเราแล้วเราเป็นของใคร จีบพี่ออฟโรดได้ไหมครับ ไม่ได้ครับชัดเจนมาก
เอ้ยเขาเล่นอย่างนี้กันได้ด้วยเหรอ
ปกติก็เล่นอย่างนี้อยู่แล้ว
เอาเหรอเล่นด้วยได้ไหม
วันนี้หนุ่มมาไว้ไม่ได้
เอาเหรอ
เกิดปัญหาข้างในหัวใจเมื่อคนที่อยู่ข้างกายกำลังน่ารักเกินไป จนใครต่อใครเข้ามาวุ่นวายฉันกลัวว่าหัวใจเธอหวั่นไหว ก็เลยต้องห่วงห่วงเธอบ่อยๆเลยต้องเธอสักหน่อยปล่อยไว้คงไม่เข้า
ไปแล้วนะครับจุ๊บ
ที อย่าเพิ่งน่ารักมากไปกว่านี้ฉันใจคอไม่ดีรู้ไหม
เฮ้ยไม่ให้จุ๊บอ่ะ
หากวันหนึ่งบางคนเข้ามาแล้วทำให้เธอ
ทำไมต้องถามคำถามนี้ ทำไมต้องถามคำถามนี้
ใจจากฉันไป
ไม่ใช่พี่รหัสผม
ฉันนั้นเดาไม่
เป็นอะไร เฮ้ย
ว่าฉันที่
เฮ้ย
มันหึงหวงอะไรกันอ่ะ
แล้วไม่ต้องถามคำถามนี้ใครเขาถามอยู่คนเดียว
เอ้ย เออ
ถามไงว่าย้ายไปอยู่คนเดียวหรือเปล่า
แบะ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 
ห่วงจะได้ยังไงก็เธอไม่เหมือนใครๆก็เธอเป็นดังดวงใจของฉั
พี่อู๋ก็ไม่อยากให้ออฟโรด
นไม่ชอบนะที่
ปลดกระดุมเสื้อด้วย
เอาทำไมอ่ะ
เห็นใครๆใกล้ชิดจะมากเกินไปมันทำให้ใจ
เอา ทำไมอ่ะ
เอา
ร้อนรนรอยยิ้มนั้นของฉันคนเดียวแบบนั้นให้ฉันคนเดียวอย่าพาไปยิ้มให้ใคร เก็บเอาไว้ให้ฉันเท่านั้นคนนี้ฉันห่วงของฉันสุด
แบบ ยิ้มน่ารักมาก ทุกคน
หัวใจ
รอยยิ้มเขาเอ้ยพี่อู๋เป็นไร
หึงคงไม่ไหว
ทำไมจ้องอย่างนั้นอ่ะ
หรอก
พูดต่อไปเลย
อย่ากลัวเลยก็เธอมั่นใจ
ก็คือพี่ออฟโรดหล่อจะให้เป็นต่อจีบพี่ออฟโรด
ฉันไม่เคยสนใครจะมีแค่เธอเท่านั้
พี่อู๋ให้ผิด
นหมื่นพันคนไม่เคยสำคัญมีแค่เธอเท่านั้นก็พอ ไม่มีใครคนใดที่ทำให้ใจฉันเปลี่ยนไปจากเธอแน่นอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร
ก่อนตอน
ก็รถใส่ขาสั้นพี่อู๋ก็จะใส่ขาสั้นบ้าง
โชว์อะไร
ยัง
เกิน
รักนะเว้ย
จะไม่ให้ห่วงจะได้ยังไงก็เธอไม่เหมือนใครๆ
จีบพี่อู๋ได้ไหมครับไม่ได้ครับ
ก็เธอเป็นดังดวงใจของฉันไม่ชอบนะ
มันไม่ได้
จีบพี่อู๋ได้ไหม
ใคร
ไม่ได้ครับ
จะมากเกินไป
ชัดเจนนะครับ
ทำให้ใจร้อนรนรอยยิ้มนั้นของฉันคนเดียวแบบนั้นให้ฉันคนเดียวอย่าพาไปยิ้มให้ใคร เก็บเอาไว้ฉันเท่านั้นคนนี้ฉันห่วงของฉันสุดหัวใจ ไม่หึงคงไม่ไหวหรอก